สวัสดีค่ะพี่น้องคะ พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสวนเกษตรเหมยเหมยอีกแล้วพี่น้องคะ มื้อนี้เราจะมารีวิวสวนค่ะพี่น้อง สวนหน้าฝนค่ะพี่น้องคะ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นพี่น้องหลังจากฝนตกเนาะ แล้งมาหลายเดือนค่ะ อันนี้กวักมรกตค่ะพี่น้องคะปลูกไว้หม้องทางขึ้นบ้านเราเนาะ เพิ่นว่าเป็นไม้มงคลก็เลยปลูกไว้ประดับบ้านพี่น้อง แล้วก็คุณนายตื่นสายนี่เราปลูกใส่ฝาขวดนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ โป๊ยเซียนปลูกตรงทางบันไดขึ้นบ้าน ตามที่จริงอยู่หน้าบ้านเราจะหลายแรงพี่น้องค่ะพี่น้อง ปลูกไว้หลายแรงโป๊ยเซียนอยู่หน้าบ้าน มีต้อยติ่งแล้วก็ต้นวาสนาต้นนี้ค่ะ ขึ้นอย่างสูงแล้วก็ต้นวาสนาต้นนี้ถือว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่ของบ้านเราเลยพี่น้องค่ะ เราปลูกตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่เนาะ แล้วต้นอันนี้คือต้นอะไรเนาะเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์นะเมื่อกี้พี่น้อง แล้วก็มีต้นครุฑค่ะ ครุฑซ้อนค่ะ ครุฑโบราณพี่น้อง ตอนนี้หายากแล้วเด้ อันนี้คือต้นมะลิ มะลิ มะลิซ้อน แล้วก็ต้อยติ่ง ค่ะ แล้วก็ยาวไปจะเป็นโป๊ยเซียนหน้าบ้านค่ะพี่น้อง ถ้าถึงฤดูแล้งนี่เพิ่นจะงามแรงค่ะ ลิ้นมังกร อันนี้คือลิ้นมังกรนะคะ แล้วก็มีไม้ด่างปลูกประดับ มีนำเขาคือกันค่ะพี่น้อง อันนี้คือบอนด่าง บอนกระดาษด่างเนาะ ก็เอามาปลูกไว้ค่ะพี่น้อง ช่วงหนึ่งราคาสูงมากเนาะ ช่วงหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ราคาก็ตกแล้วเนาะค่ะ แต่เราก็ยังปลูกไว้คือเก่า อันนี้คือกุมารทองนะ ถ้าจำไม่ผิดพี่น้องดอกเขาจะสวยออกฤดูแล้งนะคะ แล้วอันนี้คือต้นจันแดง จันแดงหรือจันผากับบ่ฮู้คือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลูกนานมากแล้วต้นเนี้ยจนโตขนาดนี้แล้วค่ะ อันนี้ท่อเราเลี้ยงปลาดุกไว้ค่ะ เพิ่นก็ใหญ่แล้วค่ะพี่น้องสองเดือนแล้วละเลี้ยงไว้หนีไปนำกับปานนั่นพี่น้องคะ อันนี้คือต้นพลับพลึงนะพี่น้อง พลับพลึงนา เฮาขุดมาปลูกไว้ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวเป็นพริกแล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียว ตอนนี้เพี้ยลงเรียบร้อยค่ะพริกเพี้ยกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็กะเพรากะเพราดำนะคะ มีกับเขาอยู่ต้นหนึ่งเด้ต่อมาก็เป็นต้นอะไรเนี่ยไออะไรนะ อะไรนะพี่น้องบวบงู อ่าเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มให้ผลแล้วเริ่มให้ผลผลิตแล้วเพิ่งเห็นลูกหนึ่งแล้วก็อ่ะตรงนี้อีกตรงนี้อีกลูกหนึ่งเพิ่งเห็นสองสองลูกเพิ่งติดพี่น้องอ่ะต่อมาข้างล่างนะคะ เราก็ปลูกหอมไว้หอมหอมอะไรอะหอมหัวใหญ่เห็นมันงอกซื้อมาว่าจะทำกินนั่นแหละ ก็เอามาปักปักไว้ อ่ะต่อไปอันนี้เป็นขิง ขิงนี่บ้านเราปลูกเยอะมาก เพราะเราชอบกินซุปหน่อไม้ อ่ะอร่อยมากพี่น้องคะ แล้วก็จะยาวไปเป็นพริก เป็นพริกนะคะ ตอนนี้เพี้ยลงเรียบร้อยนะคะ อ่ะต่อมาก็เป็นอันนี้เราปลูกไว้ประดับ สะสมไว้บอนเก่าบอนโบราณนะคะ บอนบอนสี อ่ะสวยงามค่ะสวยงาม ปลูกไว้ประดับสวนค่ะพี่น้อง อมองไปขึ้นไปข้างบนนิดนึง อันนี้ก็เพิ่งติดผลค่ะ เพิ่งติดผลก็คือถั่ว ถั่วฝักยาวเรานี่แหละ นะคะ รอดจากเพลี้ยมา ก็เพิ่งจับนะคะ เพิ่งจับ แล้วก็ไอ้ที่ขึ้นค้างนี่ก็คือถั่วแล้วก็บวบนะคะ ทำค้างไว้ให้ ก็กำลังขึ้นกัน ต่อไปอันนี้คือต้นอะไรนะ เอื้อง เอื้องนาหรือเปล่า เอื้องนาถ้าจำไม่ผิด อ่า เอื้องนาค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นบอนสีเหมือนเดิม บอนสีนะคะพญาอะไรนะ ช้างเผือก ช้างเผือกใบบัว อ่า ใช่ใช่ใช่ช้างเผือกใบบัว มันเยอะ มันจำจำไม่ค่อยได้พี่น้อง จำบ่ค่อยได้ อ่ะ ไทยปนลาว <laughs> จะสร้างมันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฟังฟังรู้เรื่องเนาะ ฟังออก อันนี้คุณนายตื่นสายสีเหลืองอ๋อยเลย อ่า เราปลูกใส่ฝาขวดแขวนไว้นะคะ ประดับสวนเรา แล้วก็อันนี้ก็ใช่ อันนี้สีอะไร สีอะไร สีโอรส อ่า สีโอรสก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ฝาขวดอย่าทิ้งพี่น้อง เอามาทำประโยชน์ประดับสวนได้ ต่อมามองเห็นไอ้ตรงนี้นะคะ อันนี้คือถั่วถั่วพูอ่า ถั่วพูกำลังขึ้น อ่า ถั่วฟูพะนะ <laughs> ถั่วพูพี่น้องกำลังขึ้นข้างนะคะ อ่า บอนสีอีกแล้ว แล้วก็ชวนชม ชวนชมนะคะ ชวนชมเลยขึ้นมาอีกนิดนึงต้นอันนี้อะไรนะ บานบุรี อ่า บานบุรีกำลังบานเลย บานบุรีสีม่วงอย่างสวยเลย รับน้ำฝนนะคะ อ่ะต่อไปเป็นแตงค่ะ ตอนนี้จริงแตงเราปลูกเยอะนะ แต่ว่ามันเหลือแค่นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพี้ยลงเราก็เลยตัดทิ้งนะคะ อ่ะต่อไปที่เรามองเข้าไปตรงนี้พี่น้อง เรามีโครงการว่าจะทำซุ้ม ซุ้มอัญชัน ก็เอาปลายไม้ไผ่มามัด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  มัดรวมกันให้เป็นโค้งให้เป็นซุ้มนะคะ แล้วก็ทางเข้าก็จะประดับด้วยบอนสี แล้วก็มีอะไรนะนี่ไออีเหนานะคะ อีเหนา แล้วก็สาวน้อยปะแป้งนะคะ เนี่ย เนี่ยกำลังขึ้นขึ้นเลยค่ะกำลังเลื้อยขึ้นเดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ถ้าเขาขึ้นเต็มอ่ะมันจะสวยขนาดไหนนะคะ อ่ะต่อมาทางเข้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระบัว ซึ่งซึ่งเราทำด้วยกระมังนะคะ แล้วก็มาโซนหลังอีกนิดนึงก็จะเป็นผักหนามอ่ะตรงนี้เราปลูกตรงน้ำลงพอดีค่ะ